จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ล้วนส่งผลกระทบต่อรายได้ของพี่น้องเกษตรกรไทย บริษัทปตท.จำกัดมหาชนจึงได้จัดตั้งโครงการชุมชนยิ้มได้ เพื่อช่วยเพิ่มช่องทางจำหน่ายผลิตภัณฑ์ให้กับชุมชน โดยมีผลิตภัณฑ์มากมาย
อย่างเช่นข้าวกล้องปลอดสารพิษของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มข้าวกล้องปลอดสารพิษแม่บ้านเกษตรพัฒนาจังหวัดขอนแก่น ที่มีรางวัลโอท็อปห้าดาวยืนยันคุณภาพและได้รับเครื่องหมายฮาลาล โดยที่ผ่านมาปตท.ได้สนับสนุนสั่งซื้อข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า จากชุมชนดังกล่าว จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมเพื่อมอบให้กับชุมชนคลองเตย ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นอกจากจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้ประโยชน์ต่อสุขภาพแล้ว ยังช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกด้วย
หากใครที่สนใจสามารถเข้าไปเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชุมชนยิ้มได้ ดอท คอม ค่ะ